สวัสดีครับ ผมครูปู Piano Trainer นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเล่นค่าตัวโน้ตนะครับ มีแบบฝึกหัดมาให้ฝึกกัน 4 บทเรียนนะครับ ผมจะสอนทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน ตัวโน้ตที่มือใหม่ควรจะต้องเรียนรู้นะครับ คือตัวกลมมีค่าเท่ากับ 4 จังหวะ ตัวขาวมีค่าเท่ากับ 2 จังหวะ ตัวดำมีค่าเท่ากับ 1 จังหวะ แล้วก็คาเบ็ด1ชั้นครับ มีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะ วิธีการฝึกฝึกยังไง มาชมบทเรียนแรกกันเลยนะครับ ทุกคนจะต้องเปิด metronome นะครับ ใครไม่มี metronome ก็ไปโหลดตาม Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ แอปไหนก็ได้ครับ เปิดความเร็วขึ้นมาที่ 72 นะครับ หรือใครยังเล่นไม่ทันก็สัก 64 ขึ้นมา 66 68 นะครับ 62 ก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ฝึกจากช้าๆได้ครับ เราต้องการจะเรียนรู้เรื่องของจังหวะของค่าตัวโน้ต เพราะฉะนั้นตัว C D E อะไรไม่สำคัญนะครับ ในบทเรียนวันนี้ผมจะใช้ตัว C ทั้ง 2 มือเลยครับ มือซ้ายก็กด C มือขวาก็กด C นะครับ บทที่ 1 ครับ ผมจะเล่นมือขวาเป็นตัวละ 4 จังหวะ มือซ้ายเป็นตัวละ 1 จังหวะ ผมจะเปิด metronome แล้วก็เล่นให้ทุกคนชมนะครับ ให้ทุกคนฝึกตามนะครับ ชมกันเลย จบลงแล้วนะครับ บทที่ 1 ถ้าใครยังไม่แม่นก็นับ 1 2 3 4 ไปด้วย แต่ผมแนะนำว่าเปิด metronome ให้มันเป็นเสียงหนักในจังหวะที่ 1 นะครับ ให้มันติด ตึก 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 ติด ให้มันเด่นในจังหวะที่ 1 นะครับ เวลาฝึกเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันถึงจังหวะที่ 1 แล้วนะครับ เอาสมาธิไปโฟกัสกับการฝึกจังหวะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มี metronome จริงๆ นับด้วยปากเลยครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ก็ได้เหมือนกันครับ ต่อมามาชมบทเรียนที่ 2 กันเลยครับ บทเรียนที่ 2 เนี่ยมือข้างขวาจะเปลี่ยนเป็นตัวขาวนะครับ ตัวขาวมีค่าเท่ากับ 2 จังหวะ ส่วนมือข้างซ้ายเนี่ยยังคงเป็น 1 จังหวะเหมือนเดิมครับผมเปิด metronome เหมือนเดิมครับ จบลงแล้วนะครับ บทเรียนที่ 2 ครับ ใครไม่มี metronome ก็เหมือนเดิมครับ นับ 1 2 3 4 และแบ่งมือข้างขวาให้เป็นตัวละ 2 จังหวะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับ นี่คือบทเรียนที่ 2 นะครับ การฝึกเล่นตัวขาวนั่นเองครับ ต่อมามาชมบทเรียนที่ 3 นะครับ บทนี้จะง่ายมากเพราะว่าเป็นการเล่นโน้ตตัวดำซึ่งโน้ตตัวดำมันก็อยู่ในมือข้างซ้ายของเราที่เราเล่นตาม metronome อยู่แล้วใช่ไหมครับชมตัวอย่างเลยครับ บทนี้เล่นตามเสียงเคาะเลยครับ จบลงแล้วครับ บทที่ 3 จะไม่ยากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละ 1 จังหวะ คือโน้ตตัวดำทั้งหมดเลยครับ ต่อไปครับเป็นบทสุดท้ายครับ จะถือว่ายากที่สุดสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่า ตัวนี้ การเล่นมือขวาจะเป็นคาเบต1ชั้น คาเบต1ชั้นมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะ หมายความว่าถ้ามันอยู่ตัวเดียวๆเนี่ยมันจะมีค่าแค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีเป็นคู่นะครับ มันถึงจะรวมกันเป็น1จังหวะ เพราะฉะนั้นมองตามโน้ตนะครับ2ตัวโน้ตจะเท่ากับมือซ้าย1จังหวะ1ตัวเห็นไหมครับ ทุกๆ2ตัวโน้ตจะจับคู่กับโน้ตตัวดำ1ตัว แสดงว่าคาเบต1ชั้น2ตัวมีค่าเท่ากับ1จังหวะนะครับ1ตัวจะมีค่าแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นครับ ในแต่ละห้องจะมีคาเบต1ชั้นถึง8ตัวด้วยกันนะครับ เป็นตัวดำ4โน้ตนะครับ แต่ถ้าเป็นคาเบต1ชั้นจะเป็น8โน้ตเลย แต่ว่าบทเรียนนี้ผมจะมีวิธีฝึก2แบบครับ เราจะพูดคำว่าและหรือ and เข้ามาช่วยในการเล่นคาเบต1ชั้นตัวที่อยู่ด้านหลัง ตัวที่มันไม่ได้ตรงกับจังหวะ1 2 3 4 นะครับ อ่ะผมจะเปิดจังหวะขึ้นมาแล้วฝึกนับให้ดูก่อนครับ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ เห็นไหมครับ ผมจะเอาและมาช่วย แต่อีกวิธีหนึ่งคือคนที่เก่งแล้วก็ไปเลย1 2 3 4 แล้วก็ซอยความเป็นและเนี่ยเข้าไปให้เป็นครึ่งต่อครึ่งนะครับอ่ะวิธีแรกผมจะเล่นโดยที่ไม่นับและนะครับอ่ะเปิดเมโทรนอมครับ นี่คือแบบแรกครับไม่มีการนับและ แบบที่2ครับเปิดเมโทรนอมเหมือนเดิมแต่ว่าหาและให้เจอก่อน1และ2และ3และ4และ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  นะครับ วิธีการฝึกได้2แบบนะครับส่วนใครไม่มีเมโทรนอมก็เหมือนเดิมครับ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ เท่านี้เองนะครับ บทเรียนนี้ผมไม่ได้เน้นอะไรเลย ให้ทุกคนรู้จักว่าค่าตัวโน้ตทั้ง 4 ชนิดนี้แตกต่างกันยังไง แล้ววิธีฝึกนะครับ ฝึกแบบนี้ มันง่ายมาก เราใช้แค่ตัว C นะครับ ไม่ต้องไปเล่นโน้ตให้มันยากนะครับ ผมหวังว่าบทเรียนนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ฝึกเล่นค่าตัวโน้ตเบื้องต้นครับ ถ้าบทเรียนนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันในตอนต่อไปว่าผมจะมาสอนอะไรครับ สวัสดีครับ